ล่าสุดนะครับผมก็ จะมีการวางแผนคำนวณเหล็กนะครับผมว่าใช้เหล็กเท่าไหร่นะครับ FC และ FC นะแปลกไหมครับว่าแฟนของคุณยายไปไหนนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับ คือเรื่องของเรื่องนะครับ FC
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่นาย
แฟนของคุณยายนะครับแกไม่สบายนะครับ FC นะ ตอนนี้คือแฟนคุณยายไปโรงพยาบาลนะครับผม คือมีปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้นี่แหละครับผม FC คือทำงานไม่ได้นะครับผมก็
เดี๋ยวเราค่อยเอาหาผ้าชุบน้ำมาเช็ด
เดินทางไปโรงพยาบาลอยู่นะครับ
นี่หรือเปล่า
ตอนแรกผมคิดว่าอ้าว ทำไมแฟนคุณยายไม่ทำการทำงานอะไรคือ
ขยับไปนู่นดีไหม เดี๋ยว แดดมา
พอรู้ก็อ๋อร้องอ๋อนะครับผม
บิดไปดีกว่าเอาบิดนี้แนวยาวดีกว่า
แฟนเป็นมีโรคประจำตัวนะ FC นะ มันเป็นท้องป่องท้องป่องนะครับผม
แนวนี้ดีกว่า
ตอนนี้ก็กำลังจัดการเตรียมสถานที่วางแผนนะครับคำนวณเหล็กนะ FC
เอานี่มาอีกสักนิดนึงดีไหมพา
เราจะมาดูแบบบ้านนะครับผมว่าบ้านจะออกทรงไหนนะครับ
คุณยาย
FC
ไม่เอาพา
เดี๋ยวเรารอนะฮะ
นี่
อุ้ยมีหักไหม
ยาย
จะพัง
เราห้ามเถียงกันนะ FC บอกว่าทำไมต้องเถียงกันออกสื่อด้วย เราบอกว่าเป็นคอนเทนต์ แบบนี้สดๆดี
พี่บ่าวหลบนะ
มาเลย กลัวอะไรใบไม้แค่นี้เอง
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ไม่มีผมคนเดียวอยู่หน้าเนี่ย
อย่าให้มันหลุดมือ
อ้าอย่า
ระวังมันโดนข้างบนนะโดนข้างบนแล้วมันจะสะบัด
มันมีดเล็กกันนะมันสับข้างใน มันพลิกข้างหรือเปล่าไม่พลิกนะเนื้อไม่คมเลย
โอ้แรงดีเนาะ
ครับตอนนี้ถึงขั้น หงุดหงิด
เราจะตั้งกองบัญชาการกันตรงนี้นะครับ
อ๋อ
FC
ผมเห็นที่นอนเลยสิที่นอนแล้ว
ได้นั่งปรึกษานั่งวางแผนกัน พอเดี๋ยวต้องเขียนทำแบบขึ้นมาแล้วก็คำนวณเหล็กออกมานะว่าจะต้องใช้
โอ้ คุณยายช่วยครับผม
นะครับ
โอ้โห เป็นอะไรแรงมากเลยสมพ่อเดงกุม
ที่จริงมันก็ควร
โล่งเลย
นะมันจะอยู่ธรรมชาติเนาะ
โล่งเลย ให้รู้อยู่ <laughs> ผู้รู้คุณในใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยทำต้นก่อนนะ
ย่า
เอากี่ไม้ใหญ่เอาเลยนะเอากี่นี้เลย
เฮ้ย
เอา
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยว
มันจะแดดหรือเปล่า
ไม่ได้ล็อก
ใช่
บังแดดสักหน่อย
พอแล้วมั้งเอาไว้บังแดดหน่อยเถอะ
ไอ้ผมออกหมดผมนะ
เอาไว้ห้อยถุงกับพงกับข้าวอะไร
โอ้แค่นี้รู้สึกมาตรฐานดีนะใช่
ทำไมปอน
ฮะ
ทำไมคิ้วอ่ะ
ใช่
อะไรนะ
มันหยดแล้วนะ
มันหยดแล้วมันยืดแล้วน่ะ
คิ้วไม่หยด สักมาอย่างดีคิ้วอ่ะไม่มีหยด
เหรอโอ้สักแล้วนู่นทาทีอง
นี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะสิ
นี่ค่อยเป็นคนสักแล้วเนี่ยน้องไอไม่กล้าเข้าใกล้น้องไอบอกคนสัก
เหรอ เหรอ
เฮ้ยเอาการอยู่
ตอนนี้ก็ได้ที่นอนที่หลับที่นอนเลย
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ได้เตียงนอนแล้ว มันเป็นคอนเทนต์ไอพีนะมันเป็นคอนเทนต์นะครับบางครั้งเราเป็นคอนเทนต์หมดเลย
แต่บางครั้งก็
เทนต์หมด
จริง
ต้องดูให้มันเป็นเทนต์หมดเลย
ที่จะซื้อเหล็กใช่ไหม
วางแผนซื้อเหล็ก
อ๋อ
แล้วก็เสาด้วย
ใช่
อ่ะพี่บ่าววาดแผนผังเราออกมาเลย
บ้านตรงไหนหมดเลยใช่ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมบ๊ายบาย
เป็นทรงบ้านนี่แหละ
หมดเลยเนาะ
แบบเดียวกันกับที่ทำห้องน้ำบ้านพี่เอกนะ
ถอดเครื่องนั้นออกเอาเครื่องใหม่ใส่
แบบอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
เราเอาอย่างนั้นก่อนถ้าเกิดงบเราเหลือเราค่อยใส่มุกหน้า
มางี้เนาะ มางี้
ดีไหม
เดี๋ยว
ดี
ปั๊บปั๊บเดี๋ยวกินอะไรวะ เอาบัตรชุกเขาเนาะ
บังบังบัง อ่ะบังอ่ะบัง
ชุกเขา
แม่เอาเครื่องไหมพ่อ เอาไม้มาด้วย
เดี๋ยวเอาไป
จะไปทำปกตรงนู้นรอนะ
อะไร
Export แล้วก็ลง ทิ้งไหม
เห็นแต่ขากูก็ไรไว้
แม่ผมจะนั่งขัดสมาธิ
ผมถือดีกว่า
เราทำอยู่แบบนี้ เฮ้ยบางทีแบบนี้
เทสระบบ1 2 3 4 5 6
โอเคนะ
อันนี้คือพี่บ่าวทำอะไร
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ FC
ฮะ
กัปตันดัม
ทุกท่านตอนนี้เรา
เขียนชุกข้าว
ซิ่งนะครับ
กำลัง
เขียนส่งบ้านชุกข้าวเนาะ
วางแผนเรื่องแบบบ้าน
ออกแบบชั่วคราว
เออ
วางแผนการ
เอา
นะครับแล้วก็
เออ
คำนวณเหล็ก
ตอนนี้พี่บ่าวก็
ไปซื้อ
ว่า
กำลัง
เหล็กเนาะ
จะใช้อะไรยังไงพี่น้อง
ออกแบบชั่วคราวนะครับ
บ้านชุกข้าวเอาตรงไปดูดูเนาะ
ใช่ เอาแบบค้างคืนได้ไหม
เอาเขาดูเลย
อ่า
ไม่ใช่บ้านป่ะเนี่ย
อ่า
ขายนะขายนะ
เอาเสาขนเลยเหรอ
ขายนะ
อันนี้
นี่นี่
อ่า
นี่ ไอ้ตรงนี้เราตรงนี้ตรงนี้
อ่า อ่า
นี่
อ่า
มานะ
อ่า
ตามนะตามนะตามนะ
อ่า
อะไรมันใช่ปะ นี่ไง
เออเอา
ใช่บ้านป่ะนี่
ใช
บ้านหรือก็บ้านหรือโต๊ะอันนี้
่
เออ
ทำเองทำเองเลยสิ
อย่าพูดมาก
อันนี้ดิน
เย็น
โอ้ต้องวาดดินด้วยเหรอนี่
ดีอย่าพูดเลย จริงจังเดี๋ยวพูดเลย
อันนี้คืออะไร
นี่นะคะ
หลบเหรออ๋อหลังคา
แบบมาเงี้ยนี่มาเงี้ย
โอ้มาแงน
อืม
อีก
เสายังไง
จุดขายนะ นี่เสาเนี่ยเดี๋ยว สองตัวสองตัวสองตัว
อ่ะ เสาก็สี่
นะเสาสองตัวเหรอมันไม่
สิพี่
สี่
พอนะต้องสี่สิ
เสาอะไรมันจะสองตัว
เอาสี่สี่ เอาเสาสองเสาสี่เสาเนาะ เอาสี่เสาบ่ห่างห่างเท่าไหร่เนี่ยเสาเนี่ย กี่เมตรเนี่ย
5 เมตร 5 เมตร
5 เมตร 5 เมตรเนาะ
เนาะ
อือฮึ
เนาะ อ่า นี่5 เมตรเนาะ
อือฮึ
กว้างกว้างเลย
กว้าง3
สาม
อืม
ฝั่งนี้ก็
โอเค สาม เออเฮ้ย
อะไรกัน
สูงเท่าไหร่
มันไม่มีแรง
ข้างหน้า2 เมตร 50 ข้างหลัง
สงสารพัดลมมากเลย
สูงอ่ะ
2 เมตร
อ๋อเออ
2 เมตร 20ได้ไหม
นี่เหรอเออเออไม่เท่าไหร่
เอาผมถามนะไม่ใช่ว่าเอาแบบนี้
เออเอาข้างหน้าคุณเอาสูงกว่าข้างหน้าคุณหน่อยนึงอ่ะ
ประมาณ2 เมตร 50
อ๋อหน้า3 เมตร 50เนาะ
อืม
เปลือกฝังยัง
เออเอา
เสานี่คือเราเอาเท่ากันหมดเลยแล้วค่อยมาต่อเอาใช่ไหม
ยัง ยัง เอาต่อกันมันถึงง่ายง่ายดี
ก็ง่ายดีเอาเท่ากัน
ต่อง่ายกว่า
เอาเหล็กหมดเลยใช่ไหมเหล็กหมดเลยใช่ไหม
อะไรเหล็ก
เสาเป็นเหล็กวะ
ไม่เสาเป็นปูน
เอาต่อเอางั้นต่อ
เสาปูนสี่เสา
เหล็กเอาต่อเสมอกันเลย
อืม
ต่อเสมอกัน
ไม่ข้างหน้าเราทำเป็นเหล็กเชื่อมตั้งขึ้นก็ได้เออมันจะได้แข็งแรงอีก
เออนั่นแหละจะได้ เออ
เสาสี่ต้นเอาหน้าเท่าไหร่หน้า8บ่
ไหน
เสาอะ
หน้า10อยู่แล้ว
หน้า10บ่
เออ
มันใหญ่เกินไปบ่มันเท่าไหร่เสาที่คุณต่อน่ะ
ไม่ย้ายหน้าเป็ดมันหน้าเป็ดมันทำได้หน้าเป็ดเล็กนิดเดียวหน้าเป็ดนะ
เอาหน้า10บ่
เออ10
เอาหน้า10อ่ะทั้งนั้น
เออ
เสาหน้า10สี่ต้น
หนึ่งเสาหน้า10
อืม
สูงเท่าไหร่2 เมตรเหรอ
อืมประมาณนั้นแหละ
เสาหน้า 10
เดี๋ยวเรามาต่อเอาก็ได้ เอาดูที่มันมีขนาด
สี่ต้นเนาะ
อืม
ครับ
สอง
เนี่ยแล้วก็
อ่ะ
คุณคำนวณเหล็กดีกว่าเพราะว่าเราจะวิ่งไปเอาเหล็กก่อน
อันนี้ห้าเส้นเอาเหล็กหกเส้นเนาะยาวหกใช่ไหมคอนข้างนะ
ข้างละ 50
เรา
5 เมตร
อันนี้นะ
กว้าง5 เมตรกว้างอ่ะเอ้ยยาว5 เมตรกว้าง3 เมตร
เหล็กเนี่ยเราไม่ได้ตัดเลยนะเรายาวเลยนะ
นั่นแหละ
สูงข้างละ50
ยาว มาทางนี้ยาวส่วนทางนี้ล่ะเท่าไหร่
3 เมตร
3 เมตร
3 เมตรเนาะ
3 เมตรก็เอายาวเป็นเอาเป็น3 เมตรก็ออกหน้าก็ประมาณ80หลังประมาณ คอนหลังก็อีก
30
เอาจะเอา5 เมตรเลยเอาเพื่อ5 เมตรเลยนี่ตอนนี้
เผื่อยื่นออกมาหรือยัง
คิดเส้น
ก็ตีไปเส้นหนึ่งก็ตัดนิดนึงอ่ะ
ดีแล้ว เออ
ตัดเม็ดนึง
ถ้างั้นคำนวณเหล็กเลยกี่เส้นใช้กี่เส้น
เหล็ก นี่นะ5 เมตร เปเนี่ย3
เหล็ก
เมตร
แปรใช้
จะเปกี่ตัว
ตัวนั้นเอาแปรแบบที่บ้านปล่อยที่ห้องน้ำก็
แปรเราที่โน่นก็มีขาย
อืม แปรนั่นอืม
แบบถูกอ่ะ
เอาไปเหล็กดีกว่าเราไป
แปร
ได้เราไปขนเอาที่โน่นทีเดียวเลย
อ๋อเออเออได้ได้ได้
เราเอาเฉพาะเหล็ก
อันนี้มัน3 เมตร 3 เมตร
ไอ้นี่ก่อนเนาะคานเนาะ เราเอาให้ครบแล้วนะเหล็กนะเราจะต้องเอาเหล็กทำวงกบประตู
นั่นแหละ อืม
วงกบประตูเราไม่ได้ซื้อเลยเราเอาเหล็กทำมาเลย
อืม
เจ้าไม่นับจำนวนเส้นเลยได้หรือพี่
มันแข็งแรงดี
นี่แหละ
คร่าวๆอ่ะข้างหน้าสองสองข้างหลังสามเฉพาะไอ้ตัว6
ไหน
เมตรเต็มนี่ใช่ไหมใส่กลางด้วยไหม
เรา
แล้ว
ตัวคานไหม
ก็คานอีกคานมาทางนี้อีกประมาณ4 เมตร4 เมตรท่อนหนึ่งก็จะเหลือเศษอยู่สองท่อนนะได้สองท่อนได้สามเส้น ต่อเอา
อืม
ต่อกลาง ใช่ไหมสองท่อนได้สามเส้นนี่เราใช้ห้าถ้านี่ก็ใช้ประมาณห้าเส้นอ่ะ
อืม
เหล็ก
ห้าท่อนก็สามเส้นแล้วอ่ะสามเส้น
กล่องกองอะไรกองสองบ่
เหล็กนี่เหล็ก3 นิ้วเนาะเหล็ก3 นิ้ว
เล็ก
เหล็กสามบ่ตรงนั้น
สามเนาะปกเนาะปก
ใช้เลขสามป่ะ
เหล็กสามเลยเหรอ
สาม
ไม่เอาสอง
สามเดี๋ยวสองมันที่สองทำอะไรสองทำอะไร
เอา
อืม
สามดิ
คานด้านล่างเนี่ยเหล็กสามซะใช่ไหม
มันต้องสามหมดเลยพวกนี้พวกคานพวก จะทันต้องสามหมดเลย
อ่ะเอาโอเคเอาสาม
เปสองใส่เปสอง เหล็ก3 นิ้ว
อืม
เหล็กสามกี่เส้น
นับอีก
ตัวนี้ประมาณสามสี่ห้าหก
มีจันทันแล้วก็มี
อืม
คานตัวนี้นะ
อืม ประมาณเจ็ด
อย่าประมาณจริง
7 เส้น
เอามันคร่าวๆมัน
ว่ามันเดี๋ยว
แบบไม่แบบ
เอาเผื่อ
ขบวน
มันไม่เห็นไงเราคำนวณเอาจาก
หนึ่ง
จินตนาการเอานั่นเนี่ยเพราะวันแบบมันไม่ได้มีเส้นไงเราคำนวณช่วยกัน
จะทันมัน หนึ่ง จะทันตัวจะทัน
สองตัว
จะทันนี่สองตัวจะทันตัวที่พาดวางแปรนะ
ห้า
อืม
เออห้าแล้วเออห้าถูกอยู่
ห้าก็บอกว่าสามเส้นไงสามเส้นเพราะว่าเส้นหนึ่งมันจะได้อยู่
เออ
ประมาณหนึ่งอันแล้วก็เหลือเศษไปต่อกันไง
ต่อกันที่เหลือต่อ อืม
ห้าไหมแล้วก็ตัวนี้ตัวพาดนี่แหละ
ประมาณห้าฮะ
พาดนี่แหละ
ข้างหน้าสองข้างหลังหนึ่ง
เออ
อืม
แล้วจะทันอีกตัวพาดแบบนี้อีก
สาม
ตัวพาดจะทันพาดวางไปอีก
อืม
เท่าไหรทั้งหมด
สามสามกับสามเป็นหกหกบวกเผื่อเจ็ดไงต่อเสาเสริมประมาณสิ
ยืนให้เห็นนะ ให้เห็นตอนสุมหัวกันหน่อย
เส้นเนาะ
เออประมาณเจ็ดเส้น
เจ็ดเส้น
อืม
ทำอะไร
ครับผมสุมหัวสุมหัว
สามเป
แปรก็แปรห้าเส้น
เล็ก เอา เล็กอีกสอง
เหล็กสองก็ได้
แคปให้แล้ว
ใช่ดีมากเลย
ห้าเส้น
ห้าเส้น
นี่เราต้องทำกันแบบนี้นะตรงๆใน
อันนี้คือเฉพาะส่วนบน
เออ
คลิปเลย
นะแล้วด้านข้างอีกทีนี้
ส่วนบน
เวลาเราจะแอมอีกนะด้านข้างเนี่ย
เออเอาเปลือยเนาะ
ข้างนี้อีกนี่
ฮะ
เล็กเล็กเล็กฐานนี่ใช่ไหม
เดี๋ยว แอมอะไรเราปูนนะเราก่ออิฐนะ
ก็บอกเหรอ
ก่ออิฐเหรอ
ก็บอกเออโอเคเออ
ก่อบล็อกนะ เพราะเหล็กเราสู้ไม่ไหวนะ
ก็ เออ
โอ้ไม่เจ๋วเลยเนาะเป็นแจเป็นแจ
อ๋อเดี๋ยวก็บอกให้เออโอเค
ก่อบล็อกนะ
โอเคได้ เหรอ
เราเอา
ใช่
เอาส่วนบน
เนี่ยแต่เหล็กชุดโครงหลังคาข้างบนอย่างเดียวโอเค
ใช่
เออ
เราใช้บล็อกนะก็
โอเคเอามงกบอีกมงกบ
เรานี่อันวงกบหน้าต่าง
อืม
เราเอาหน้าต่างที่หันออกไปตรงถนนเนี่ยเอาหน้าต่างที่สำเร็จ
อืม
ในร้าน
มงกบประตู
ส่วนหน้าต่างด้านหลังเราต้องใส่หน้าต่างอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
อืม
อืม
ด้านหลังเราทำเป็นเหล็กเอาปิดเปิดเหมือนหน้าต่างไม้บ้านเราแต่ใช้เหล็กทำ
อืม อืม โอเคใส่เพิ่มเหล็กเส้นนึงเนาะ
ส่วนประตูกับ
ไม่พอได้พี่ วงกบเลย
วงกบประตูเราใช้เหล็กทำหมดเลย
แล้วก็เพิ่มอีกสองเส้นเนาะ
เฉพาะประตูก็เส้นหนึ่งและวงกบหน้าต่างอีกเส้นหนึ่งเป็นสองแล้วแล้วทำเป็นกรอบประตูอีกล่ะก็ต้องเพิ่มเหล็กสองไปอีกถ้าทำเป็นประตูอ่ะ
เหล็กสองด้วยนะทำประตูอ่ะ
หน้าต่างอีกล่ะเหล็ก
เออ
ส่วน
สองเพิ่มอีกสองเส้นเหล็กหนึ่งเหล็กสามอีก
เอาประตูต่างๆมันต้องใช้เลขสามใช่เหรอมันใช้เลขสองมันไม่ได้นะ
เหล็ก วงกบเนี่ยใช้เป็นเหล็กสาม
เออเออ
ใช่
เออ
ทำวงกบ
วงกบมันอ่ะ
ถูกถูก
ประตู
เหมือนห้องน้ำค่อยเดี๋ยวลูกพี่เอาวงกบเออ
เออ เออ
เพราะว่าเวลาเราก่ออิฐบล็อกอ่ะถ้าเหล็กสองมันจะไม่พอดีกับอิฐบล็อก
ไม่ได้มันจะยุบมันเล็กเล็กเกิน
อืมอืม
อืม
ส่วนถ้าทำในประตูน่ะเราทำเป็นเหล็กสองเอาแต่ตาวงกบต้องเอาเหล็กสาม
อืม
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 ก็เหล็กสามสองบวกอีกสองเส้น
อืม
หน้าต่างก็เหมือนกันเราก็เอาเหล็กสามทำเลย
วงกบ อืม
แล้วก็
เพราะว่าอันหนึ่งวงกบประตูอีกหนึ่งวงกบหน้าต่างสองเส้นเนี่ยใช้เส้นหนึ่งได้ใช่ไหมล่ะเราก็ใช้ตามเหล็กที่
ใช่
อ่า
เรามีแล้วก็พอ อันนี้คือบวกเหล็กสามอีกสองเส้น ทีนี้ประตูเจ้าก็เอาเหล็กหนึ่งเอ้ยเหล็กสองใช่ไหมก็บวกอีกสองเส้นเป็น
อันนี้ เนี่ยมันพอเฉพาะเปนี่เนาะพอเปเนี่ย
ใช่แล้วเราบวกเราค่อยๆบวกทีละอย่างไงทีละอย่างไงบวก
เออบวกเท่าไหร่อ่ะ บวกเท่าไหร่กี่เส้นนะ
บวกสองอันนี้ก็บวกสองไง
อ่า โอเค
อืม นะ
กี่เส้นทั้งหมดนะ อันมีเหล็กอะไรบ้าง
ไม่ ยัง ก็ดูคร่าวๆตอนนี้ประมาณนี้คือจบ
อืม
จบโครงหลังคาแล้วก็โครงกรอบประตูวงกบหน้าต่างก็คือเหล็กเราจบแล้วตอนเนี้ย
อืม
เหล็กมีอะไรบ้างคอยลองคำนวณว่ากี่บาทก่อน
เหล็กสามนิ้ว
ก็นี่เหล็กสามมีเก้าเส้นเหล็ก
9 เส้นเหล็กสามเดี๋ยว
อืม
มัน 8 กิโลเนาะ
ยกไปไหน
เดี๋ยวพักสต็อกก่อนเดี๋ยว
200
ก็สรุปว่าเราจะยกโครงเนาะยกโครงมูลค่าก่อน
เอายกโครงมูลค่า
งั้นก็เอาตามเดิมนี้หรือเปล่า
ถ้าเราจะคิด
ไม่ลบออกเลยนี่วันนี้เอาตัวนี้เอาลดเลย
ลดออกอย่างละเท่าไหร่
สองเพราะว่าเราจะลดลงไปอีกเราจะมองยาวเท่านี้6 เมตรไม่ต้องเอาเชื่อผมนี่
เพราะว่า เอาไว้เหมือนเดิมเถอะมันเดี๋ยวเราค่อยไปคิดทีหลัง เพราะว่ามันถ้ามันเล็กเกิน
มัน
มันก็
ลดขนาดมันก็ประหยัดได้ไม่เท่าไหร่หรอกลูกพี่
เอาเพราะว่า6 เมตรอะยังไงก็อย่างนั้นแหละ
โอเค
เอา6 เมตรก็6 เมตร
โอเค
ตามนั้นแหละ
แล้วเดี๋ยว
คือเราทำเท่าที่เราทำได้ไปก่อน
เอาให้มัน
ถ้ามันขาดเหลือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
โอเคเอา
อ่ะเมตรนั่นแหละพอเดี๋ยวมันเล็กเกินไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะ
เอาทีนี้เราได้
ไม่สมส่วนเนาะ
ได้เหล็กได้เสา
ครับ
เสา
ตามงบที่เรามีก่อน
แล้วก็
เอาตามนี้แหละไม่ต้องลดหรอก
เออเอาโอเคแต่เรามีเสากลางเสาที่เราก็บอกเราเอาในเอาเสาไม้เนาะ
บอกอะไรก็ได้บล็อกเหล็กเรายิงเชื่อมต่อก็ได้
สรุปเสาเราไม่ต้องไปสั่งเนาะเราเอาเหล็กสามนี่ทำเสาเลย
เอาเหล็กปูนเนาะดีเนาะปูนเราสั่ง
เหล็กปูนบ่
เออเอาปูนเนาะ
เหล็กเราต้องไปสั่งเหล็กสั่งเสาใช่ไหมเนี่ย
แต่ก็บล็อกใส่เหล็ก
ไม่ถ้าพี่สั่งเสาตอนแรกพี่ก็ต้องเอาอะไรมาเทไหมหรือว่าไม่ต้องเท
ไหน
ตั้งเลยเหรอเสาคุณตั้งเลย
เอาก็เอาส่งเสาก็สั่งปูนกับทรายด้วยเออ
เราก็ต้องเทลินไหม
มันก็บวกตรงนั้นอีกนะเออใช่มัน
นี่แหละ
ตรงนั้นไปอีกนะ
เราสั่งทรายสั่งปูนไงตอนที่เราไปสั่งเสาไง
ใช่
สั่งกุสุมานสั่งตะกระเดยนี่
โอเคเอา
โอเคครับผม
ตามนั้นนะ FC
ก็เบื้องต้นนี่ต้องยกโครงยาว6 เมตรเนาะ
เสาต้นหนึ่งอะเท่าไหร่ต้นละเท่าไหร่
เดี๋ยวเราก็ไปดู
อันนี้ความยาวสมมติราคานี่คือ6 เมตรนะยาว6 เมตร กว้าง3 เมตร
เราจะวิ่งไปเอาเหล็กก่อนเนาะแล้ว
เออ
เลยไปเอาเสาเนาะ
ที่ไกลก่อนก็ได้
เสานี่เสาสูงเสาวะเสา2 เมตร50เหรอ
นะ FC ก็
เนาะ
ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ประมาณนั้น
สี่ต้นเนาะ
สวัสดีครับ
2 เมตร 50เผื่อฟังดี
โอเค
โอ้โอ้โซเล่กันยาวเลย FC
เอาเนี่ยเอาเลยเอาทั้งหมดเลยเหรอ
20 โอเคครับผมคลิปนี้
โอเคนะครับผม
ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณ
ก็ลงตัวที่ต้องยกโครงให้ได้มูลค่าให้ได้ก่อนใช่ไหม
ครับผม
เราจะไม่คิดเรื่องงบค่อยว่ากัน
ที่
นะครับผม
เครียด
รอครับสวัสดีครับ
วางแผน